4เรื่องพาลนักษัตร พวกคนพาลผู้ด้อยปัญญาย่อมประกอบเนืองๆซึ่งความประมาท ส่วนผู้มีปัญญาดีย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนรักษาทรัพย์ที่ประเสริฐสุดไว้ฉะนั้น ท่านทั้งหลายอย่าประกอบเนืองๆซึ่งความประมาท อย่าประกอบเนืองๆซึ่งความเชยชิดด้วยอำนาจความยินดีในกาม เพราะว่าคนที่ไม่ประมาทแล้วเพ่งพินิจอยู่ ย่อมบรรลุถึงสุขอันไพบูลย์ได้ ทีนี้สูตรเมื่อครู่นี้ใช่ไหมกล่าวถึง ปาริสุทธิศีล ก็มีตั้งแต่ศีละ สังวรเป็นต้นไปนี่คือปาริสุทธิศีล แล้วก็ ฝึกใช่ไหมอินทรีย์ก็คืออินทรีย์ สังวร โภชเนมัตตจุตาชาคริยานุโยค สูตรเมื่อครู่นี้พูดถึงองค์ประกอบเหล่านี้ ทีนี้สูตรนี้ล่ะ กล่าวถึงธรรมะอะไร ในสองบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าคนที่ไม่ประมาทแล้วเพ่งพินิจอยู่ย่อมบรรลุถึงสุขอันไพบูลย์ได้ ไม่ประมาทไม่ประมาทเนี่ยคืออะไร สติ เมื่อครู่ก็กล่าวถึงสตินะเป็นอยู่โดยไม่ปราศจากสติสตินี่แหละใช้วหารว่าไม่ ประมาท หรือตั้งแต่สติเป็นต้นไป ก็ใช้คำว่าไม่ประมาทได้ เริ่มต้นจากขั้นนี้ เลยสติไปคือ สมาธิ ใช้คำนั้นว่า ฌานเพ่งพินิจคำนี้คือสมาธิ ย่อมบรรลุถึงสุขอะไรคือสุข อันนี้ไม่ใช่สุขเวทนาแล้วนะ เป็นสุขในธรรมะวินัยนี้ ก็คือโลกุตระ สุขอันไพบูลย์สุขอันไพบูลย์สุขอันไม่เสื่อมสุขอันไม่เสื่อม ในสูตรนี้ พระศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวันทรงปรารภนักษัตรของคนพาล มีความว่าในสมัยหนึ่งเขาเป่าประกาศพาลนักษัตร คือ วันงานนักขัตฤกษ์ของคนพาลในกรุงสาวัตถี ในนักษัตรนั้น พวกชนพาลผู้มีปัญญาทรามเอาเถ้าและโคมัย ทาร่างกาย เที่ยวกล่าววาจาของอาสัตบุรุษไปตลอด7 วัน เห็นใครๆ จะเป็นญาติก็ตามเป็นสหายก็ตามเป็นบรรพชิตก็ตาม ชื่อว่าความละอายอยู่ไม่มี พวกเขายืนกล่าววาจาของอาสัตบุรุษอยู่ที่ประตูทุกๆประตู มนุษย์ทั้งหลายไม่อาจฟังวาจาของคนเหล่านั้นได้ จึงส่งทรัพย์ ให้กึ่งบาทบ้างบาทหนึ่งบ้างกหาปณะหนึ่งบ้างตามกำลัง พวกเขาถือเอาทรัพย์ที่ได้แล้วได้แล้วที่ประตูเรือนของบุคคลเหล่านั้นแล้วก็หลีกไป ทีนี้ถ้ามีเหตุการณ์ว่า จะมีคนมาร้องเพลงใช่ไหม เดินกันมาเป็นกลุ่มเลยแล้วมาหน้าบ้านเราเราให้เงินไหม ถ้าไม่ให้เขาไม่ไป ให้ไหม ให้ ถ้ามาแล้วด่าด่ามาบ้านหน้าบ้านเราเราให้เงินไหม ไม่ให้เขาด่าตลอด แล้วเขาไม่ไป ให้ไม่ให้ แต่ให้ก็ด่าหน้าบ้านเราเลย คนก็อยากให้เขาไปก็เลยเอาเงินให้เขาเขาก็ไปยืนทุกบ้านทุกบ้านนี่แหละ เขาก็ได้เงินไป ที่อย่างบางคนเปิดร้านใช่ไหมมีเชิดสิงโตมีไหม มีไม่มีไม่ได้เชิดหรอกเอามาให้เห็นว่าเป็นหัวสิงโตใช่ไหมนะครับ ขอเงินไม่ให้ก็ยังไม่ไปไม่ให้ก็ช้าๆแหละถ้าให้ก็จะรีบไปเร็วๆ ที่พวกนี้มาเป็นกลุ่มเลยแล้วก็7 วันจะวนเวียนอย่างนี้ เป็นวันนักขัตฤกษ์ของคนพาล เป็นงานของเขาเลยใครๆไปทะเลาะกับเขาไม่ได้7 วันนี้เป็นงานของเขาเขาจะวนเวียนอยู่ใน สาวัตถีทั้ง7 วัน ที่ปรากฏว่า ในสาวัตถีนี่แหละนั่นกล่าวว่า มี7 โกฏใน7 โกฏนี้เป็นอริยะบุคคล5 โกฏ โสดาบันเป็นต้นไปเนี่ยฟังคำหยาบหยาบช้าเนี่ยไหม ได้ไหม ฟังก็ด่ากันทั้งวันมีความสุขไหม ในกรุงสาวัตถีมีอริยสาวกประมาณ5 โกฏ ถ้าเหล่านั้นได้ส่งข่าวไปถวายพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้ากับภิกษุสงฆ์จงอย่าเสด็จเข้าไปสู่พระนคร จงประทับอยู่ที่พระวิหาร ทั้งสิ้นตลอด7 วัน ก็แลตลอด7 วันนั้น ท่านเหล่านั้นจัดข้าวยาคูภัตตาหารเป็นต้น ส่งไปในพระวิหารนั้นเพื่อภิกษุสงฆ์ แม้ตนเองก็ไม่ออกจากเรือน พระพุทธเจ้ากับภิกษุไม่ต้องมาบิณฑบาตพอมาเจอคนพวกนี้อยู่ที่พระเจตวันนี่แหละ ผู้มีเจตศรัทธาก็ส่งภัตตาหารไปถวาย พอถวายเสร็จ ปิดประตูเรือนเลยไม่ต้องฟังคำเหล่านี้ ในวันที่8อริยสาวกนั้นเหล่านั้นนิมนต์พระพุทธเจ้า เสด็จเข้าไปยังพระนครพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ถวายมหาทาน แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใน7 วันนี้ กาลเวลาของพวกข้าพระองค์ล่วงไปโดยยากยิ่ง เพราะข้าพระองค์ได้ยินวาจาของพวกคนพาล หูทั้งสองของข้าพระองค์จะแตกทำลาย ใครๆก็ไม่ละอายแก่ใครๆ ในการกล่าววาจาเหล่านั้น เพราะเหตุนั้นพวกข้าพระองค์จึงไม่ ให้พระองค์เสด็จเข้าไปภายในพระนคร ถึงพวกข้าพระองค์ก็ไม่ยอมออกจากเรือน พระศาสดา ทรงสดับถ้อยคำของอริยสาวกเหล่านั้นแล้วตรัสว่า กิริยาของพวกผู้มีปัญญาทรามย่อมเป็นเช่นนี้ ส่วนผู้มีปัญญาทั้งหลายรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนรักษาทรัพย์อันเป็นสาระ ย่อมบรรลุสมบัติคืออมตะมหานิพพาน แล้วทรงภาษิตคาถา นี้ว่า อาจารย์อ่านอีกครั้งหนึ่ง พวกคนพาลผู้ด้อยปัญญาย่อมประกอบเนืองๆซึ่งความประมาท ส่วนผู้มีปัญญาดีย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนรักษาทรัพย์ที่ประเสริฐสุดไว้ฉะนั้น ท่านทั้งหลายอย่าประกอบเนืองๆซึ่งความประมาท อย่าประกอบเนืองๆซึ่งความเชยชิดด้วยอำนาจความยินดีในกาม เพราะว่าคนที่ไม่ประมาทแล้วเพ่งพินิจอยู่ ย่อมบรรลุถึงสุขอันไพบูลย์ได้ ในการจบพระคาถาชนเป็นอันมากได้บรรลุอริยบุคคล ได้เป็นอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้น เทศนาเป็นประโยชน์แก่มหาชน ที่ถ้าตามนี้ใช่ไหมหมายความว่า ถ้าคนไปได้ยินวาจาเนี่ยใช่ไหมมีแต่วาจาที่ เป็นคนพาลละนะออกมาจากคนพาลน่ะ พอได้ยินแล้วอ่ะเป็นหมู่หาเนี่ยนะเหมือนหูจะแตกเหมือนหูจะแตกเลย ต้องหลีกออกหลีกออกอย่างเดียวที่ถ้าไม่รู้จะหนีไปไหนอ่ะ ต้องกลับเข้าบ้านปิดประตูอ่ะ ไม่ประสงค์จะได้ยินแต่ว่าตรงกับคำนี้นะเวลาผ่านไป ด้วยความยากลำบาก เหมือนกับพอไปได้ยินคำที่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมันอึดอัด มีแต่ความอึดอัดมีแต่ความอึดอัด อย่างนี้เป็นความรู้สึกนะ